กลับมาต่อในช่วงนี้กับเม้าส์มันส์คันปากนะครับคุณผู้ชมดูแลสุขภาพกันหน่อยดีกว่านะฮะป่วยง่ายไม่สบายบ่อยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะไปต่างจังหวัดมาคุณผู้ชม ไปต่างจังหวัดมาไปเมื่อ weekend ที่ผ่านมาวันศุกร์ตอนคืนฝนตก พอวันเสาร์ร้อนระเบิด พอมาเมื่อวานวันอาทิตย์อากาศเย็นตั้งนั้น <laughs> 3ฤดูในวันเดียวไปต่างจังหวัดมาเนี่ยนะฮะ จะไม่ป่วยได้ยังไงนะครับวันนี้ต้องดูแลตัวเองให้ตัวเองเหมือนมีกำแพงชิ้นดีก่อนนะฮะอะไรภายนอกไม่สามารถทำอะไรให้เราเจ็บป่วยได้ต้องนี่แนะนำ NK ครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันครับกระตุ้นผลิตสเต็มเซลล์ใครป่วยง่ายไม่สบายบ่อยร่างกายอ่อนแอหรือเจ็บป่วยออดออดแอดแอดนะฮะตัวนี้ช่วยคุณได้สายภูมิแพ้ต้องทานเลยคุณผู้ชมโดยเฉพาะอมเนี่ยต้องทานเพราะเขามีสารสกัดอะไรสารสกัดจากพลูคาวครับให้สารสำคัญอย่างเคอร์ซิตินนะฮะไปยึดติดกับเซลล์ลายไอ้พวกนี้คือเชื้อโรคอะที่มันอยู่ข้างในอะไปยึดติดก็คือฆ่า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 มันแล้วก็หายไปแล้วก็พอหายไปปุ๊บก็เป็นสร้างกำแพงมาปึ้งป้องกันไม่ให้ข้างนอกเข้ามาหาเราฉะนั้น NK ตอบโจทย์คนดูแลสุขภาพดีๆแบบนี้อย่างแน่นอนนะจ๊ะ1กล่องมี60เม็ดด้วยกันนะครับทานเช้ากับเย็นนะฮะคุณผู้ชมครั้งละ1เม็ด1กล่อง 2,500 บาททานได้1เดือนนะครับแต่ถ้าคุณซื้อ2กล่องลดเลยวันนี้เหลือเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้ครับ0957184624 หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับมาในช่วงนี้ไปดูริวอาทิตย์กันนิดหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะหลังจะฟ้องสาวคนหนึ่งที่ออกมาบอกว่าเดี๋ยวที่มาสร้างคอนเทนต์อุปโลกนะฮะโน่นนี่นั่นต่างๆทำให้คนหลงเชื่อสร้างความสงสารเนี่ยนะฮะริวอาทิตย์บอกเดี๋ยวจะเดินหน้าฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทและผลสุดท้ายบอกว่าไม่ฟ้องแล้วนะครับ ไม่ฟ้องแล้วครับสำหรับริวอาทิตย์ครับให้อภัยสาวแฉสร้างคอนเทนต์ภายหลังมีการตีแผ่ชีวิตอดีตพระเอกดังยุค 90 อย่างอาทิตย์ริวนะฮะ กับสตอรี่นะครับสุดรันทดเลยอาบน้ำตามปั๊มไร้บ้านนอนข้างถนนแล้วก็ผันตัวมาเป็นพ่อค้ามือสองอยู่ตลาดนัดลาดพร้าวเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมล่าสุดชาวเน็ตรายหนึ่งที่คาดว่าเป็นเพื่อนเจ้าตัวได้ออกมาแหกบอกว่าริวนั้นเนี่ยกำลังโกหกสิ่งที่ทำอยู่เป็นเพียงคอนเทนต์นะฮะเดี๋ยวกูจะไม่ห้ามแล้วใครอยากจะแชร์อะไรกูจะปล่อยแล้วกูจะช่วยเขาด้วยนะฮะถ้าเห็นคนอื่นดีกว่าเวลาโดน10ล้อเหยียบกลางถนนมาเนี่ยมึงก็หมาตัวหนึ่งนะฮะจำไว้อยากหักก็หักไปเลยมึงไม่รอดหรอกโจทย์มึงเยอะเกินหลงละเลงนะตอนบวชล่าสุดก็อยู่วัดไม่ได้จนต้องเข้ากทมมาถอดผ้าเหลืองนี่ทำคอนเทนต์ให้คนสงสารได้ระวังคนก็จะเกลียด ทำคอนเทนต์ให้คนสงสารได้ระวังคนก็จะเกลียดได้เช่นเดียวกันโกหกทั้งเพ และอีกหลายคำที่รุนแรงกว่านี้นะฮะ ก็ งานนี้เนี่ยสาวคนนี้เอามาพูดแบบนี้เนี่ยนะครับขณะที่ริวเองเนี่ยนะครับก็ได้เข้าไปคอมเมนต์บอกว่ามึงคือเพื่อนที่ จุดๆที่สุดนะฮะเลี่ยนะฮะคือเพื่อนที่เลี่ยที่สุดเลยและเพื่อนมึงก็ไม่มีใครคบนะครับในเวลาไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเนี่ยริวอาทิตย์ก็ตัดสินใจโพสต์ข้อความระบุว่าเตรียมฟ้องผู้ที่กล่าวหาหมิ่นประมาทเพื่อดำเนินคดีนะฮะจนเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าขอให้ใจเย็นแล้วก็ค่อยๆคุยกันนะฮะโอ้งานนี้เองเนี่ยเมื่อวานยังดูไลฟ์สดใน TikTok อยู่เลยนะครับเที่ยงคืนนะฮะก็ยังไลฟ์สดอยู่นะฮะล่าสุดเองนะฮะริวอาทิตย์ได้เป็นการเปลี่ยนความคิดใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเดินหน้าฟ้องเนาะบอกว่าตัดสินใจไม่เดินหน้าฟ้องแล้วนะครับพร้อมระบุความในใจว่าปล่อยผ่านเรื่องเล็กน้อยมองไปข้างหน้าให้อภัยนะครับนี่คือคนไทยผมอาจใจร้อนแต่ใจจริงก็ไม่เคยคิดทำร้ายใครความจริงเท่านั้นที่บางคนรับได้บางคนก็รับไม่ได้นานาจิตตังนั่นเองนะครับ เนี่ยนะก็ตอนแรกก็หลายคนก็เอ้าสาวคนนั้นคือใครเนี่ยออกมาโพสแบบนี้มาหมายความว่ายังไงทำไมอยู่ๆเนี่ยออกมาบอกว่าที่ริวอาทิตย์พูดไปหรือให้สัมภาษณ์ตามรายการนู้นรายการนี้มันเป็นการโกหกเป็นการสร้างเรื่องสร้างคอนเทนต์ให้คนสงสารหรือเปล่านะครับ ซึ่งนะครับก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ไม่รู้เพราะริวเองเนี่ยนะครับก็ออกมาพูดบอกว่า เดี๋ยวจะเดินหน้าฟ้องแล้วตอนแรกก็คิดว่าเอ้าสาวคนนี้คือใครแล้วจริงๆอ่ะสาวปริศนาคนนี้เรายังไม่รู้นะว่าคนนั้นคือใครแต่รู้จริงว่าเป็นเพื่อนของคุณริวไง คุณริวก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นเพื่อนที่แบบไม่ดีนะมาทำแบบนี้นะเขาเตรียม ฟ้องผลสุดท้ายก็ไม่ฟ้องแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ใช่ไหม เนี่ยนะฮะเอาไปคอมเมนต์เนี่ยเลยเนี่ยเขาเอา Facebook ตัวเองไปคอมเมนต์แล้วพึงคือเพื่อนที่เลี่ยที่สุดเลยและเพื่อนมึงก็ไม่มีใครคบนี่แบบนี้เลยนะฮะอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าแล้วเพื่อนก็มาแห่กันแบบนี้นะฮะไม่รู้ครับคุณผู้ชมบอกยากนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยกระแสของริวอาทิตย์เองในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคนพูดถึงเยอะนะครับแล้วก็ได้รับโอกาสจากพี่น้องในวงการค่อนข้างที่จะมากพอสมควรไปออกรายการนั้นรายการนี้ตีแผ่ชีวิตหลังจากที่เคยดังๆแล้วก็มาจุดดิ่งมาถึงต่ำสุดแบบนี้ต้องมาเป็น นอนตำปั๊มมาเป็นพ่อค้าขายมือสองแบบนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องราวชีวิตที่มีสตอรี่อ่ะคุณผู้ชมคนก็สนใจเพราะว่าแม่เต๋าบอกว่าโอมเกิดไม่ทันโอมต้องยอมรับว่าตอนที่อาทิตย์ริวดังเนี่ยโอมเพิ่งเกิดได้2 ขวบแล้วก็ แม่เต๋าบอกว่าดังมากดังชนิดว่าในปัจจุบันคือณเดชน์ยาย่าแบบดังแบบนั้นเลยอ่ะแล้วก็มีพรีเซนเตอร์มีโฆษณามี ละครอะไรอย่างเงี้ยแบบซีรีส์ดังอ่ะเป็นซีรีส์วัยรุ่นเลยที่แบบดังมากคนชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาหายไปปุ๊บมาเจออีกทีก็มีภาวะการป่วยโน่นนี่นั่นต่างๆนะฮะล่าสุดได้รับโอกาสจากพี่ตั๊กนะฮะตั๊กไหนตั๊กบริบูรณ์นั่นเองนะครับเพราะริวอาทิตย์ comeback ครับรับงานถ่ายภาพถ่ายแบบเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตอีกต่างหากนะครับในขณะเดียวกันเพื่อนในวงการหลายคนยื่นมือเข้าช่วยเหลืออย่างตั๊กบริบูรณ์เองก็ได้โพสต์ภาพถ่ายภาพนะฮะคู่กับริวอาทิตย์ครับผ่าน Facebook ตั๊กบริบูรณ์แฟมิลี่พร้อมระบุข้อความบอกว่าพาพี่อาทิตย์ริวมาถ่ายแบบย้อนยุควัย 90 พี่ยังหล่อเหมือนเดิมขอบคุณนะครับนี่นะฮะรวมถึงนะครับริวอาทิตย์ก็ได้มีการโพสต์แจ้งข่าวผ่าน Facebook ตัวเองด้วยนะฮะบอกว่า 14 กุมภาพันธ์พรุ่งนี้นะคุณผู้ชมจะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับส่วนสถานที่เวลารอการประสานงานด่วนอีกทีหนึ่งวัยร้ายตื่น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 14 กุมภาพันธ์ 66 พบกันนะมินิคอนเสิร์ตมีการรักษาใจพังๆฟังเพลงจากใจแล้วพบกันนะครับนี่นะก็โอ้หล่อทั้งคู่เลยนะฮะนี่ตั๊กบริบูรณ์นะครับก็พี่ตั๊กเองก็ยื่นมือเข้าไปถ่ายแบบในยุคแบบ 90 กันนะฮะก็เนี่ยมันเป็นการแบบว่า มีโอกาสที่ดีนะฮะมาแล้วก็หยิบยื่นกันแบบคนนั้นก็ช่วยคนนี้ก็ช่วยเพราะว่าก็ไปออกหลายรายการอยู่เหมือนกันนะครับแล้วเราก็ได้มุมมองเพราะว่าอาทิตย์ดิวเองเนี่ยเรามองในวัยของในรูปที่เป็นโปสเตอร์ภาพยนตร์โปสเตอร์ซีรีส์ละครเก่าๆหล่อนะเป็นนายแบบถ่ายโฆษณาหล่อเลยแต่เมื่อแบบกาลเวลามันเปลี่ยนไปด้วยอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับโอ้โหเห็นไหมแต่ก่อนขึ้นปกนะฮะก็ต้องยอมรับว่าหล่อนะเป็นแบบดารา90ที่ค่อนข้างที่จะมี taste ในขณะเอาจริงนะคือหล่อถ้าอยู่ในปัจจุบันนี้คือโอ้โหหล่อแบบ หล่อ ขอใช้ยากคำว่าหล่อสัสๆเลยนะฮะ แล้วปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเล่นซีรีส์วายแล้วแต่ต้องเล่นซีรีส์วายแล้วก็จะดังแบบดังพลุแตกดังแบบ มีชื่อมีเสียงกันเลยทีเดียวนะครับแต่เพราะตอนนั้นก็ดังแล้วนะฮะแต่พอเมื่อกาลเวลามันเปลี่ยนไปอะไรหลายๆอย่างคุณผู้ชมเนาะมันก็ดาราหลายคนก็ยังคงอยู่ในวงการดาราหลายคนก็คง ผันตัวไปทำธุรกิจตัวเองดาราหลายคนก็ มีโรคประจำตัวแล้วก็ ขาดการ ดูแลจากเพื่อนในวงการหรือบางคนก็ต้องใช้คำว่าขออนุญาตใช้คำนี้นะคุณผู้ชมอาจจะดูแลใช้คำว่าตกอับ ก็มีเยอะ ตกอับก็มีเยอะหรือชีวิตดิ่งสุดไปหนึ่ง เจอจากนิสัยส่วนตัวสองดิ่งจากโรคประจำตัวสามเกิดจากการใช้สารเสพติดจนตัวเอง หลุดลอยและล่องไปไหนจะไหนแล้วไม่รู้นะครับ ก็มีเยอะนะครับเพราะเราอ่านข่าวมาก็จะเห็นเยอะเหมือนกันแต่ถ้าเราไปเจอคนที่เขาอาจจะแบบว่าไม่ได้มีผลงานในวงการแล้วอาจจะแบบผันตัวไปแบบชีวิตไปขายของหาเช้ากินค่ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้มีโอกาสได้มี story อย่างเงี้ยอย่างคุณริวอาทิตย์เนี่ยนะครับอมก็มองว่ามันก็มี story ไปในตัวพอคนเห็นปุ๊บคนก็เกิดความสงสารสงสารในที่นี้คือไม่ได้สงสารแบบ คนนี้แบบ น่าเวทนาตกอับมากูสงสารอะไรเงี้ยไม่ใช่มันเป็นการสงสารด้วย story มันในตัวแล้วก็สงสารด้วยความที่เป็นคนไทยด้วยแหละและอีกอย่างพี่น้องในวงการบันเทิงเนี่ย เป็นคนที่มีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลกันอมว่าแบบนี้มันก็ทำให้ วงการเรามันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นอะนะเพราะว่าวงการบันเทิงตอนนี้จะให้อ่านแต่ข่าวเช้า ข่าวเมียน้อยผัวน้อยมันก็เนาะอย่างว่าแหละช่วยเหลือกันน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็ต้องขอบคุณอีกทีมหนึ่งคือทีมนักข่าวในหลายๆช่องที่ช่วยกันตีแผ่ข่าวนี้จนดังขึ้นมาแล้วก็ช่วยเหลือกันไปนะครับส่วนเรื่องดราม่าที่บอกว่า สาวคนนั้นบอกว่าริวที่สร้างคอนเทนต์มาโกหกอุปโลกสร้างโลกสร้างเรื่องขึ้นมาเนี่ยอันนี้จริงหรือเปล่าอันนี้เราไม่ขอพูดละกันนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ความจริงนั่นเองนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับไปอีกเรื่องหนึ่งยังไม่จบคุณผู้ชมอย่าเพิ่งยังไม่เบรกผมบอกว่าจะเบรกแล้วเหรอยังไม่เบรกเพราะพรุ่งนี้ทำไมพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์แล้วจ้า วันวาเลนไทน์แบบนี้นะครับก็เลยเอาอีกหนึ่งคู่รักเริ่มแรกนี่บางคนบอกว่าเฮ้ยจะพูดคู่รักเลยได้ไหมเต็มปากได้ไหมก็ได้นะแต่เขาเริ่มรัก friend zone friend zone คุณผู้ชมนะระหว่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกับนายณภัทรเอาไปดูกันหน่อยพรุ่งนี้วาเลนไทน์แล้วนะครับก็เลยมีภาพดินเนอร์หวานๆวาเลนไทน์ล่วงหน้ากันไปเลยสำหรับนะฮะใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแล้วก็พระเอกหนุ่มนายณภัทรที่มดไต่ IG กันพึบพับนะฮะมดแดงเต็มโทรศัพท์กันเลยทีเดียวนะฮะมอบความรัก happy สุดๆนะฮะจนแฟนๆฟินกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะล่าสุดเองนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเองโพสต์ IG ที่ใบเฟิร์นนะครับพร้อมแคปชั่นบอกว่า My Valentine นะครับคือวาเลนไทน์ของฉันนะครับกับภาพดินเนอร์หวานนะครับกับนายณภัทรพร้อมช่อดอกไม้ช่อโตช่อใหญ่นี่อุ้ยแล้วอิจฉาจังเลยคุณพร้อมนี่นะฮะกล่องของขวัญเลยทำให้ชาวเน็ตต่างบอกว่าตายแล้วทำไมชีวิตฉันวาเลนไทน์วันพรุ่งนี้ฉันจะมีถามตัวเองก่อนพรุ่งนี้จะมีไหมนะฮะคุณผู้ชมใครใจดีส่งมาให้หน่อยนะฮะ ใครใจดีแบบส่งมาเก้งแกล้งแบบหน้ามาหน้ามาสักดอกสองดอกขอเป็นดอกกุหลาบไม่ต้องส่งดอกไม้จันทร์มานะอุตรินะฮะส่งดอกไม้จันทร์ให้ฉันฉันยังไม่ตายนะฮะเอาแบบดอกกุหลาบหวานๆมาสักช่อสองช่อก่อนให้ได้อวดกันหน่อยในรายการน้องว่า โอมเนี่ยเพราะว่าโอมพวกนี้ยังอยู่ในรายการคนเดียวเหมือนเดิมนะฮะขอของขวัญก็ดีนะฮะดอกไม้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะไปแข่งกับใบเฟิร์นพิชนกและก็นายณภัทรนะฮะเอาเป็นว่านะครับคู่นี้ทำให้ชาวเน็ตหวานซึ้งกันเลยนะฮะว่าโอ้โหวาเลนไทน์แบบนี้ความรักดีๆมันไม่ใช่ใครมีก็ได้นะจ๊ะแต่ที่แน่ๆ friend zone มีของจริงระหว่างนายณภัทรและใบเฟิร์นพิชนกนะครับอุ้ยเห็นอิจฉา ดอกไม้ช่อนี้ช่อใหญ่มากเลยโอ้โห ดอกกุหลาบสีขาวออกอมชมพูอีกอันนั้นดอกอะไรอ่ะอีกอันดอกอะไรอ่ะคุณผู้ชมไม่รู้นะฮะแล้วก็ดินเนอร์ท่ามกลางแสงเทียนไฟลิบหลีลิบหลีพร้อมอาหารอร่อยอร่อยนะเชื่อไหมคุณผู้ชมคนที่ไปเดทกันเนี่ยนะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยจะไปกินอาหารกันเขาจะไปเอาเน้นบรรยากาศเน้น feel นะฮะขอแบบมีกลิ่นเทียนหอม ไฟสลัวสลัวเทียนลมพัดไปมาไปมาไปมาแบบนี้แล้วก็ บรรยากาศคนที่ไม่ต้องแบบว่าเดินไปเยอะนะขอแบบคุยกันสองคนไม่มีเรื่องคุยแล้วก็ขอให้คุยกันนิดนึงนะฮะแล้วก็อาหารก็จะเป็นแบบ มาจานใหญ่มากอาหารจานใหญ่มากแต่ว่าอาจจะมีนิดนึงคำแบบ จี๊ดเงี้ยแบบกินไม่ถึงคำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเน้น feel นะฮะเขาเรียกว่าเป็นการดินเนอร์ของคู่รักของจริงนะครับพรุ่งนี้วาเลนไทน์แล้ว คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับส่งดอกไม้ให้อมด้วยนะฮะขอสักหนึ่งดอกก็ยังดีขอเป็นดอกกุหลาบนะฮะไม่ต้องส่งดอกไม้จันทร์หรือว่าดอกบัวมานะอมไม่ใช่พระพุทธรูปนะเดี๋ยวแฟนรายการจะชอบอะไรแปลกๆนะฮะบอกไม่ถูกเลยนะครับเดี๋ยวพักเบรกก่อนคุณผู้ชมนะครับขอบคุณ NK ด้วยดูแลสุขภาพกันหน่อยคุณผู้ชมป่วยง่ายไม่สบายบ่อยนะฮะต้องทาน NK วันนี้นะฮะ NK 1 กล่องมี60 เม็ดด้วยกันทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดนะฮะ1กล่องทานได้1เดือนกล่องละ 2,500 บาทแต่วันนี้ถ้าซื้อ2กล่องพิเศษเหลือเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้นจัดเลยโปรนี้ที่นี่ที่เดียวโทรครับ 095 718 4624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับพักเบรกครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะครับแม่รีน่าจางผลสุดท้ายโดนทัวร์ลงเรียบร้อยหลังไปว่าคุณเดียวสลาออกมาแฉทำไมแฉให้คนอื่นไปชิบหายไววอดแบบนี้ครอบครัวเขาเดือดร้อนกันหมด ผลสุดท้ายทัวร์ซื้อตั๋วไปที่แม่รีน่าจังและแม่รีน่าจังจะพูดว่ายังไงเดี๋ยวว่ากันช่วงหน้าพักเบรกครู่เดียวก่อนนะจ๊ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ